สวัสดีครับทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับเฮาก็จะมาเสนอครัวเด็กหอนะครับ ใครเคยอยู่หอก็จะรู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะครับ เรามีแค่สากก็ไม่มีครกก็ไม่มี เราก็ใช้ทุบๆๆเอานะครับ วันนี้เราจะเสนอเมนูอะไรมาดูกันนะครับ ทุบๆให้ละเอียดนะครับ พอทุบเสร็จละเอียด กระทะไม่มี เอาอะไรก็เอาหม้อหุงข้าวเรานี่แหละครับ แล้วก็ใส่น้ำมันหยอดลงไป หยอดลงไปเรื่อยๆ หยอดลงไปเรื่อยๆนะครับ พอประมาณเด้อครับเด้อนะครับ ร้อนสักพัก รอให้มันร้อนก่อนนะครับ ถ่าให้มันร้อนก่อน โอ้ย เทิงเว้าไทยเว้าลาวเนาะ นะครับ รอให้มันร้อนสักพักหนึ่ง ไปเรื่อยๆ คนๆนะครับ ให้มันทั่วนะครับ นี่เราก็ใส่พริกลงไปนะครับ ใส่พริกลงไปแล้วก็คั่ว คั่วไปเรื่อยๆนะครับ คั่วไปเรื่อยๆ จนมีกลิ่นหอมนะครับ อันนี้คั่วไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศเด็กหอ อุปกรณ์อะไรก็จะไม่ครบนะครับนะ แล้วก็นี่ ไม่ละเอียดทำยังไงครับ สักไปครับ สักให้มันขาดนะครับ ภาษาอีสานสักก็คือตัดให้มันขาดนะครับ ตัดให้มันขาดนะครับ นี่ก็ตัดนะครับ ความละเอียดเราก็ตัดให้มันขาดไปเลย ตัดให้ขาดเลย ชับชับชับนะครับ ชับเลยนะครับ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คนไปเรื่อยๆ จนมีกลิ่นหอมนะครับ พอกลิ่นหอมเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาหมูลงไป หมูที่เราเตรียมไว้ก็เอาหมูลงไปนะครับ มื้อนี้นะครับ เฮาสิมาเฮ็ดเมนูกระเพราหมูนะครับ ในหม้อหุงข้าวนะครับ นี่นะครับ เฮาก็คน คน คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะครับ จนให้มันสุกนะครับ มันก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ มันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีสุกไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เปลี่ยนสีสุกไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็เมื่อมันสุกเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหม กลิ่นอายหอมชวนใส่ เราก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆ นานาลงไปนะครับ และที่สำคัญนะครับ ขาดบ่ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ขาดบ่ได้เลยนะครับ ก็คือกระเพราของเรานะครับ ผมเป็นคนที่มักกะเพราหลาย ผมก็ใส่กะเพราเข้าไปเยอะๆ นะครับ ไปแล้วนะครับ ใส่กะเพราลงไปแล้วก็คน คน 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 พอคนเสร็จแล้วหน้าตาออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เทออกใส่ถ้วยนะครับ เทพะนา เอา ลืมนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ ลืมใส่รสดีนะครับ แล้วก็เอา เราก็ใส่รสดีไปอีกรอบนึงนะครับ <laughs> เฮ็ดเทื่อแรก เฮ็ดเทื่อแรกนะครับ ใส่รสดีไปอีกรอบนึง แล้วก็คนๆ เข้าให้กันนะครับ เอ้า บัดแท้ๆ ลืมกดบันทึกนะครับ ก็เลยวิดีโอก็เลยสุดแค่นี้นะครับ บอกเลยนะครับ อร่อยเฉียบ